มือใหม่อ่านเทรนด์ได้ภายใน สิบ นาที สวัสดีค่ะ พบกับวารินะคะ ที่เพจ Warie Trade Academy ค่ะ วันนี้วาริก็มาในหัวข้อของเทรนด์อ่ะนะคะ เพราะว่าเทรนด์เนี่ยเป็นพื้นฐานของเทคนิคที่เทรดเดอร์ทุกคนนะคะ จะต้องเรียนรู้นะคะ เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะ เพราะว่าถ้าอ่านเทรนด์ไม่ออกนะคะ ก็ไม่สามารถศึกษาเทคนิคอื่นๆได้นะคะส่วนมือใหม่อ่านเทรนด์ได้ภายใน สิบ นาที จะ สิบ นาทีจริงไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะมือใหม่อ่านเทรนด์ได้ภายใน สิบ นาทีนะคะ เทรนด์นะคะ หรือว่าเรื่องของแนวโน้มราคานะคะ ก็คือทิศทางการเคลื่อนที่ของราคานั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ย่อมเคยได้ยินคำพูดที่ว่า trend is your friend ใช่ไหมคะอ่าทุกคนรู้แล้วนะคะว่า trend is your friend เนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องเทรดตามเทรนด์ใช่ไหมคะ เราถึงจะมีโอกาสที่จะกำไรนะคะ แล้วก็สามารถ run trend แล้วก็ถือออเดอร์ในระยะยาวได้เองนะนั่นเองนะคะส่วนทิศทางของเทรนด์นะคะ จะมี สาม แบบก็คือ up trend down trend แล้วก็ sideways แบบที่เราเคยได้ยินกันมานะคะส่วนแนวโน้มขาขึ้นนะคะแนวโน้มขาขึ้นนะคะ จะประกอบไปด้วย โลที่สูงขึ้นอ่าโลที่สูงขึ้นนะคะ เดี๋ยวรีขอเพิ่มความหนาก่อน โลที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็อ่าไฮที่สูงขึ้นนะคะ ลงมาทำโลนะคะ ที่สูงขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงมาทำโลที่สูงขึ้นทำไฮที่สูงขึ้นแบบนี้นะคะอ่าแบบนี้นะคะการที่จะมีจะเป็น up trend ได้นะคะ แสดงว่าจะประกอบไปด้วยนะคะสอง high นะคะ แบบนี้นะคะสอง low แบบนี้นะคะอ่านะคะสอง high นะคะ แล้วก็สอง low อย่างนี้นะคะ ถือว่าเป็น up trend โดยสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า up trend จะมีตัวอย่างยังไงบ้างนะคะอ่าอันนี้คือ up trend นะคะ แบบแข็งแรงนะคะ แข็งแรงยังไงคะ up trend แบบ strong นะคะ คือราคานะคะ มีการทำ high high นะคะ เห็นไหมคะ และลงมาทำ high low และยกขึ้นไป high low นะคะ ผลักดันราคาขึ้นไปทำ high high ใหม่ได้ และย่อกลับมา high low นี้นะคะ ที่สร้างใหม่ ราคาไม่ overlap นะคะ กับ high high ที่เพิ่งสร้างไป เห็นไหมคะว่า high low นะคะ low ของเขาจะยกสูงขึ้น สูงขึ้นนะคะ โดยที่ไม่ lap กับ high ใหม่เลย เห็นไหมคะ อ่า ไม่ lap เลยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็น up trend แบบ strong นะคะ เห็นไหมคะว่า high low high high นะคะ ราคานะคะ ที่สร้าง low ใหม่ จะไม่ลงมา lap แบบนี้นะคะ แบบนี้ถือว่า lap นะคะ อ่า แต่ราคานะคะขึ้นไปอย่างแข็งแรงเลย และ up trend แบบไม่ strong ล่ะเออก็คือ up trend แบบที่มีราคา overlap กันนั่นเอง คือราคานะคะสร้าง higher high ใหม่ได้ ลงมาทำ higher low และยกขึ้นไปทำ higher high ราคาย้อนกลับมาทำ higher low แต่ higher low นี้นะคะ lap กับ higher high ที่เพิ่งสร้าง ถ้าจะให้ดีอ่ะคือราคานะคะจะต้องลงมาทำ higher low ที่อยู่เหนือ higher high นี้นะคะแบบนี้นั่นเองถือว่าไม่แลบนะคะ แต่แบบนี้แลบนะคะ พอสร้างใหม่ก็แลบอยู่ดีค่ะแลบเห็นไหมคะ lap high เห็นไหมคะสร้างใหม่นะคะ lap high นะคะ และหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ หลังจากนะคะที่ราคานะคะ overlap ราคานะคะมีการเบรกลงมา break high low ที่สำคัญลงมานะคะ และลงมาสร้าง lower low ใหม่ ย้อนขึ้นไปสร้าง lower high นะคะ ที่ยืนยันว่ามีโอกาสกลับลงมาเป็น downtrend นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็สร้าง lower low ที่สองนะคะ เกิดการเปลี่ยนเทรนด์ขึ้นเลยนะคะอ่าหลังจากที่ส่งสัญญาณนะคะที่จะเปลี่ยนเทรนด์นะคะ หรือว่าส่งสัญญาณที่จะหยุดเทรนด์ up trend แล้วนะคะ มีการมา confirm ด้วยเห็นไหมคะว่าเกิดเป็น downtrend นะคะ ประกอบด้วยสอง high และสอง low แบบนี้นะคะ หลังจากที่ราคา overlap เนาะ ต่อไปนะคะ downtrend อ่า downtrend นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยน downtrend นะคะ รู้อยู่แล้วนะคะว่าราคานะคะจะประกอบด้วยนะคะ การเคลื่อนที่แบบต่ำลงแบบนี้นะคะ ให้ต่ำลง low ต่ำลงลงนะคะ หรือว่าก็คือ lower high lower low นั่นเองนะคะ และราคานะคะจะมีการยืนยันว่าจะเป็นแนวโน้มขาลงจะต้องประกอบไปด้วยนะคะสอง high แบบนี้นะคะ แล้วก็สอง low ที่ต่ำลงแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็น downtrend โดยสมบูรณ์ตั้งแต่สอง high สอง low นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการเคลื่อนที่ของ downtrend กันนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของ downtrend แบบ strong เห็นไหมคะว่าราคาที่สร้าง high ใหม่ได้จะไม่ overlap กับ low ที่สร้างไปก่อนหน้านี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าจะไม่ overlap กันแบบนี้คือ downtrend แบบ strong นะคะ และ downtrend แบบไม่แข็งแรงล่ะอ่าอันนี้วันนี้ก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่าตอนแรกนะคะ ราคาเนี่ยลงมาเป็น downtrend แบบ strong เลย เพราะว่า lower high ที่สร้างใหม่ราคาไม่ overlap กับ lower low ที่เพิ่งสร้างไป แต่อยู่ๆนะคะ เกิดอาการอะไรคะ มีการ overlap กันนะคะ เห็นไหมคะว่า lower high นี้นะคะ ที่สร้างใหม่เนี่ย โอ้โห ราคาขึ้นย้อนกลับขึ้นมา ซึ่ง overlap แบบลึกๆเลยอะค่ะ overlap แบบลึกๆเลย ซึ่งจะถึง lower high ที่เพิ่งสร้างใหม่อยู่แล้วนะคะ และเกิดเป็นระยะเวลาระยะเวลาหนึ่งเลยนะคะ เห็นไหมคะมีการ overlap overlap แบบนี้นะคะ ส่งสัญญาณว่า downtrend นะคะอ่อนแรงแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดู หลังจากที่ราคา overlap นะคะเกิดอะไรขึ้น นะ เกิดการเปลี่ยนเทรนอย่างรุนแรงเลย ราคานะคะสร้าง lower low ใหม่ได้และเบรกนะคะขึ้นไปสร้าง higher high ใหม่ได้ทันทีโดยที่ break lower high ขึ้นไปโอ้โห สามสี่ lower high เลยนะคะแค่แค่ราคานะคะ break lower high นี้ขึ้นไปได้นี่ก็ถือว่ารุนแรงแล้วนะคะ แต่นี่ break lower high ที่สร้างมาเนี่ยไป สามสี่ lower high เลยถือว่ารุนแรงมากนะคะ และราคานะคะย้อนกลับมา confirm สร้าง higher low ที่สูงขึ้นจาก lower low แบบนี้นะคะ และก็เปลี่ยนเป็น up trend ค่ะ หลังจากที่ราคาเกิดการ overlap หรือว่าส่งสัญญาณการอ่อนแรงของ downtrend มานะคะ ราคาก็ส่งสัญญาณการกลับตัวนะคะ เห็นไหมคะว่า พอการเกิดเทรนด์นะคะ แค่เทรนด์นะคะ เขาก็บอกเราแล้วนะคะว่า ราคานะคะกำลังเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างนะคะ ส่งสัญญาณออกมาจากการเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนไหวของเขาเองเลยนะคะว่าเนี่ยค่ะ ราคา downtrend downtrend ลงมาจริงแต่ downtrend เป็น downtrend ที่อ่อนแรงแล้ว เพราะว่าเกิดการ overlap ของราคานะคะ ถ้าเราเทรด ขาลงนะคะ หรือว่าเปิดออเดอร์นะคะ ตามลงมาตามลงลงมาแบบนี้นะคะ สิ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนต้องมีเลยก็คือ stop loss นะคะ กับ take profit ถูกไหม ถ้าเราไม่มีนะคะ ราคาที่ลงมาอยู่ดีๆนะคะ เห็นไหมคะว่าเกิดการอ่อนแรง ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้นะคะว่าเทรนเนี่ยมีการอ่อนแรงแล้วเนี่ย แล้วนะคะ ราคานะคะ ดีดกลับย้อนกลับขึ้นไปสร้าง high แบบนี้ได้นะคะ และลงกลับมา confirm บางคนก็จะคิดว่าลงแล้วไม่ใช่นะคะ เขา break high break lower high ขึ้นมาแบบนี้เออนั่นคือส่งสัญญาณการสิ้นสุด downtrend แล้วนะคะ เพราะว่าราคามีการเบรกขึ้นมาแบบนี้นะคะ คือสิ้นสุด downtrend ไปแล้ว ส่วนจะ confirm เป็น uptrend ไหม เขาก็ต้องย้อนกลับมา confirm อะค่ะแต่ถ้าไม่ย้อนกลับมานะคะ แสดงว่าไม่ย้อนกลับมาลึกๆแบบนี้ แสดงว่าย้อนกลับมาสั้นๆนะคะ <laughs> เห็นไหมคะว่าราคานะคะ เขาจะแสดงออกออกมาชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เราแทบจะไม่ต้องไปหาแบบ confirm หรือว่าใดๆนะคะ ในสำหรับ เรื่องเทรนด์เนาะ ราคาก็จะบอกเรา ชัดเจนเลยนะคะ และมีเทรนด์อะไรอีกไปดู ก็คือ sideway นะคะ sideway ก็ sideway นะคะ แบบที่เรารู้กันนะคะ ก็ราคานะคะ เคลื่อนที่นะคะ แบบ ไม่มีทิศทางนะคะ ไร้ทิศทางนะ ไม่ได้ confirm ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะ มีการ sideway อยู่อย่างนี้นะอ่า sideway เห็นไหมคะ sideway นะคะ sideway นะคะ เนี่ยค่ะ ราคาเป็น sideway เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน กราฟ sideway นะคะ ราคานะคะ มีการ ทำขาลงลงมาใช่ไหมคะ และราคานะคะก็มาพักตัวนะคะ เกิด sideway บริเวณนี้นะคะ บริเวณขอบเส้นสีดำๆที่วลิขีดไว้เนี่ยราคานะคะ พักตัวนะคะ มีการทำ high นะคะ แล้วก็ย้อนลงมากลับมาทำ low นะเห็นไหมคะว่าเคลื่อนที่แบบไม่มีทิศทาง จนกระทั่งราคานะคะเบรกเส้นสีดำล่างนี้ลงมานะคะ และย้อนกลับไป confirm หรือว่าไป test แนวต้านนี้นั่นเองนะคะอ่า นี่ค่ะ เห็นไหมและราคาก็ลงต่อนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู กราฟจริงกันนะคะ อ่าอันนี้นะคะจะเป็น time frame week นะคะ time frame week เราจะเห็นเลยนะคะว่ามีการเคลื่อนที่แบบ up trend เห็นไหมคะ อ่าราคานะคะยก low นะคะยก high นะคะประกอบด้วยสอง high สอง low แล้วนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่นะคะขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แบบนี้นะคะ หรือถ้าบางคนจะนับ high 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 low เล็กๆ แบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ และราคาก็จะมาพักตัวอยู่แถวแถวแนวนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะแนว low ที่ผลักดันราคาขึ้นไป แต่ราคายังไม่ได้เบรกลงมานะคะ ยังไม่ได้ break low นี้ลงมานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังถือว่าเป็น up trend นะคะอ่ะซึ่งซึ่งอ่าถ้าเป็นเพื่อนๆนะคะ มือใหม่เนี่ย ถ้ามองอาจจะยังนับ high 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 low ไม่ถูกนะคะวันนี้มีข้อแนะนำคือให้เราพยายามหาเครื่องมือนะคะอ่ามาตีแบบนี้ค่ะ มาตี high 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 low เราจะได้รู้นะคะว่า high high ไหน high low ไหนที่เขานับเป็น high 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 low จริงๆ ถ้าเรามัวแต่ไปเรียนทฤษฎีที่มีการเคลื่อนที่แบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบการเคลื่อนที่แบบ ตามหนังสือนะ โดยที่เราแบบไม่ได้ฝึกดูกราฟจริงนะคะ หรือไม่ได้ฝึกดู high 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 low จากราคาจริงนะ จะทำให้เราอ่านเทรนยังไม่ขาดนะคะ เพราะฉะนั้นการฝึกนะคะ การตีแบบนี้นะคะ เป็นการดูเทรนนะคะ ที่จะทำให้เรานะคะ อ่านเทรนเก่งขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำจากวลินะคะ ทุกคนก็ ฝึกนะคะ โดยการ ตี เส้นเนี่ยค่ะ ลากขึ้นลาก high ลาก low ที่เขานับจริงๆนะคะ ถ้าเรามองเผินๆเนี่ยนะคะ เราอาจจะไม่รู้ว่า high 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 low ไหนนะคะ ที่นับนะคะ เป็น up trend จริงๆเนาะ เราก็ฝึกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู time frame ที่เห็นการเปลี่ยนแปลงกว่า time frame นี้นะคะ เอช โฟร์ นะคะ เราจะเห็นเลยว่าราคาเนี่ยค่ะทำ up trend ขึ้นไปเห็นไหมคะอ่าประกอบด้วย high ที่ยกสูงขึ้น low ที่ยกสูงขึ้นแบบนี้นะคะอ่าอันนี้คือ up trend ใช่ไหมคะ สวยเลย อยู่ๆนะคะ ราคา มีการเบรกลงมานะคะ แบบนี้เราได้เปลี่ยนสีก่อน ราคานะคะเบรกลงมาแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่าราคาเบรกลงมานะคะ break high low ที่สำคัญลงมาได้นะคะอันนี้คือ high low ที่สำคัญนะคะเพราะว่าเป็น high low ที่ผลักดันราคาขึ้นไปทำ high ใหม่อ่ะเห็นไหมคะหลังจากที่เบรกลงมานี่แปลว่าอะไรแปลว่าสิ้นสุดเทรนขาขึ้นแล้วนะคะ เทรนขาขึ้นสิ้นสุดแล้วนะคะบางคนก็ตี trend line ช่วยใช่ไหมคะอ่าตี trend line ช่วยเนี่ยแต่ถ้าตี trend line นะคะเราก็ต้องนับ high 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 low เป็นด้วยนะคะอ่าทีนี้ราคาเห็นไหมคะว่าราคามีการเบรกลงมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรีเอาเส้น trend line ออกก่อนเดี๋ยวจะสับสนอ่ะนะคะ ราคามีการ break high low นี้ลงมา เดี๋ยวรีพิมพ์เป็น high low ให้ โอเค high low นี้ใช่ไหมคะมีราคามีการเบรกลงมานะคะ และราคานะคะมีโอกาสกลับขึ้นไปเป็น up trend เหมือนเดิมไหมคะมีนะคะ กรณีที่อย่างเช่นถ้าเรา อ่าอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราเห็นใช่ไหมคะว่าราคาเบรกลงมา กรณีที่ราคานะคะจะกลับไปเป็น up trend เหมือนเดิมได้แปลว่าอะไรแปลว่าราคาจะต้อง break high high นี้ขึ้นไปนะคะแบบนี้นั่นเอง นี่ค่ะเบรกแบบนี้ขึ้นไปนะคะนี่คือราคากลับเป็น up trend นะคะและเราก็ต้องนับ high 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 low ใหม่นะคะแสดงว่า high low นี้ไม่ใช่ high low ที่เราจะนับแล้วค่ะเราจะเปลี่ยนเป็นนับ high low นี้แทนนะคะ เราก็จะนับได้แบบนี้นะคะ high ที่ low ที่หนึ่ง high ที่หนึ่งนะคะ low ที่สอง high ที่สองนะคะอ่าแล้วก็ low ที่สาม high ที่สามเห็นไหมคะแล้วก็ลงมาทำ low ตรงนี้นะคะแล้วก็เบรกไปอันนี้กรณีที่ราคากลับเป็น up trend นะคะเดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนเส้นนี้เป็น สี ดำแล้วกัน อ่าโอเคเห็นไหมคะว่า ถ้าราคานะคะ ย้อนกลับมา break low นี้ลงมาได้ และราคา break high high นี้กลับขึ้นไปได้แสดงว่า เราจะต้องนับ high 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 low ใหม่ได้แสดงว่า high high กับ high low เนี้ยเราไม่นับแล้วนะคะอันนี้กรณีที่ราคากลับเป็น up trend นะคะอ่าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรหลังจากที่ราคา break high high low ลงมาแล้วนะคะนี่นะคะราคา break high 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 low ลงมาแล้ว และดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น อืม เห็นไหมคะว่าราคานะคะมีการเบรกลงมาแล้วนะคะอ่าและย้อนกลับขึ้นไปทดสอบนะคะสร้าง high ที่สองนะคะและ กลับลงมาเป็น downtrend โดยสมบูรณ์แล้วค่ะเนี่ยค่ะอ่า high ที่หนึ่งนะคะ low ที่หนึ่ง high ที่สอง low ที่สอง อันนี้คือ downtrend โดยสมบูรณ์แล้วนะคะอ่าเห็นไหมคะว่าราคานะคะเกิดการเสียทรงตั้งแต่ break high low นี้ลงมาแล้ว และราคานะคะยังย้อนกลับขึ้นไปทำนะคะ lower high ที่ต่ำลงหรือว่า lower high ที่สองของ downtrend และลงมา confirm นะคะ ตอนนี้เป็น downtrend โดยสมบูรณ์แล้วนะคะ เพราะ downtrend โดยสมบูรณ์จะประกอบไปด้วยสอง high และสอง low แบบนี้ ถูกไหมคะอ่าเดี๋ยวถ้าใครไม่เห็นนะ เดี๋ยวดิขีดให้ดูสอง high นะคะ อันนี้สอง สอง high เห็นไหมคะ แล้วก็สอง low แบบนี้นะคะ คือ downtrend โดยสมบูรณ์ ทีนี้นะคะ ถ้าราคานะคะ ถ้าราคานะคะ จะกลับนะคะ ถ้าราคานะคะเป็น downtrend อยู่ใช่ไหมคะ และราคานะคะจะกลับตัวขึ้นแปลว่าอะไร ต้องทำยังไงอะ ราคาลงมาแบบนี้ถูกไหมคะอ่าถ้าราคาจะกลับตัวขึ้นแปลว่าราคาต้อง break high ที่ผลักดันราคาลงมาได้เนี่ยลงขึ้นไปก่อนแบบนี้อ่าเห็นไหมคะ ต้องเบรกตัวนี้ขึ้นไปนะอ่าอันเนี้ยถึงจะเสียทรงขาลงนะ แต่ถ้าราคานะคะยังไม่ทำแบบนั้นนะคะอ่าและทำ high แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงมาต่อแบบนี้นะคะ นี่คือก็ยังกลับเป็น downtrend นะคะ แต่ถ้าราคานะคะย้อนกลับขึ้นแบบนี้ นี่คือ ถ้าราคานะคะ break high นี้ขึ้นมานะ นี่คือเสียทรงขาลงแล้วนะคะ แต่ราคามีโอกาสลงได้อีกนะคะ ทีนี้เขาจะทำยังไงต่อ มีโอกาสที่จะกลับลงได้อีก คือ break low นี้ลงมานะคะ break lower low นะคะ ลงมาได้อีกนะคะ อันนี้คือ กลับไปเป็น downtrend แต่ถ้าราคา break high นี้ขึ้นมา แสดงว่าสิ้นสุดเทรนขาลง แต่มีโอกาสเป็นเทรนขาขึ้น หมายความว่าราคานะคะจะต้องมีการทำอ่า high low และผลักดันราคาขึ้นไปทำให้ high ใหม่ได้นะคะอ่าประกอบด้วยสอง high สอง low แบบนี้นะคะ ที่ยืนยันเทรนขาขึ้น เห็นไหมคะว่าราคาเขาไม่ได้เปลี่ยนเทรนปุ๊บปั๊บ มันจะต้องมีการ confirm นะคะ ซึ่ง มันเป็น key อะค่ะที่ เทรดเดอร์อาจจะต้องรู้ว่าราคาเนี่ยเป็น downtrend ลงมาละอ่าแล้วก็เปลี่ยนเทรนขึ้นไปแบบนี้นะคะ ส่งสัญญาณ โอเคไหมอ่า โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ downtrend uptrend กันมากขึ้นนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ downtrend uptrend กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้ อยากจะบอกว่า uptrend downtrend หรือว่าเรื่องเทรนเนี่ยค่ะเป็นพื้นฐานนะคะที่เทรดเดอร์ทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเพื่ออ่านให้เทรนด์ให้ขาดนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะต่อยอดไปเทคนิคอื่นๆเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางของวลิเพิ่มเติมนะคะ YouTube แล้วก็ Facebook นะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย